ทดลองเตาอยู่นะครับ ปรับได้นะ แปดร้อย พัน พันสอง พันสี่ พันหก พันแปด ตัวนี้ปรับไปถึงพันแปดนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ หนึ่งพันนะครับ ตัวนี้ คุก ใช้ได้นะครับ สองข้างปกติแล้วนะครับ นี่ก็น้ำเดือดแล้วนะครับ ปิดงานครับผม เตา ยี่ห้อนี้นะครับ สามหัวนะครับ ทดลองอยู่นะครับ